ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นข่าวดีของจังหวัดนครนายกอย่างสูงเลยครับผมอยู่ที่วัดโปร่งไผ่จันทรังษีตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับซึ่งจะมีกิจกรรมดีๆนะครับเรื่องของการเททองหล่อพระประธานพระอุโบสถพระพุทธชินราชและพิธีเททองหล่อพระสีวลี789องค์ทั่วไทยครับในช่วงระหว่างวันที่1ถึงวันที่16มีนาคม2567ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพระอาจารย์พายัพท่านเป็นเจ้าอาวาสกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
จ้าจ้าเจริญพร
และก็สวัสดีท่านผู้นำทุกท่านนะครับ ซึ่งกิจกรรมพระอาจารย์ครับตั้งแต่วันที่1ถึง5เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็จะมีบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง
โปรดญาติโยม
เพื่อโปรดญาติโยมเพื่อนำมาไว้ใช้จ่ายในงานพระปริวาสกรรม
ครับ โอ้แสดงว่า
จ้ะ
จะมีกิจกรรมในการปริวาสกรรมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์
จ้ะ ตั้งแต่วันที่6มีนาคม เป็นวันเข้าปริวาสกรรม
ครับ สาธุครับ
วันที่14มีนาคมนะเป็นวันอภาน
ผ่าน
จ้ะวันอภานของพระปริวาสกรรม
ครับผมครับผมแล้วกิจกรรมต่อมาวันที่ 15ครับ
จ้ะ แล้ว ต่อจากนั้นวันที่15ก็จะถือโอกาสเชิญชวน
ครับ
ท่านสาธุชนทุกคนนะ
ครับ
มาร่วมวางศิลาฤกษ์อุโบสถ
ครับผม ครับ
เพื่อที่จะช่วยกันวางศิลาฤกษ์อุโบสถด้วยกัน
ครับเวลากี่โมงครับอาจารย์
9 โมงเป็นต้นไปจ้ะคุณโยม
โอ้ก็คือหมายความว่าหลังจากที่ตั้งแต่วันที่1มีนาไปถึง 5เนี่ยเราจะโปรดญาติโยมทางจังหวัดเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับแล้วก็จากนั้นวันที่6ก็จะเข้าสู่ปริวาสกรรม
จ้ะจ้ะ
แล้วก็วันที่4ก็สิ้นสุด
จ้ะ
แล้วก็วันที่15ตอนเช้าเวลา
จ้ะ
9:19 น.จะมีพิธีใหญ่ก็คือวางศิลาฤกษ์
จ้ะ
พระอุโบสถ
จ้ะ
ถูกไหมครับ
จ้ะ
และหลังจากนั้นช่วงเย็นครับท่านผู้ชมในฐานะประธานมูลที่พระสีวลีศิลปินดาราสายบุญนายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์อาจารย์ป๊อบพระสีวลี24ชั่วโมงครับจะนำศิลปินดาราสายบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเอพศินน้องฟิวกิติกรน้องหน่อยสุธิสาและศิลปินดาราสายบุญในคณะมาร่วมฉลองสมโภช
จ้ะ
นะครับมีกิจกรรมการถวายเสียงร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้ จ้ะ
อาจจะเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะครับแล้วก็รวมถึงพิเศษครับในวันที่16เราจะมีพิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธชินราชนะครับแล้วก็ยังมีหล่อพระสีวลีอีก37องค์
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
37วัดรวมถึงมอบถวายพระสีวลีครับให้กับวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับอีกจำนวนเบื้องต้นอยู่ที่6องค์6วัดนะครับเพื่อเป็นน้อมการเป็นพระพุทธบูชานะครับฉะนั้นในวันที่16นี้สำคัญมากนะครับจะมีพิธีบวงสรวง มีพิธีเททองหล่อ
จ้ะ
แล้วก็อัญเชิญพระสีวลีกลับวัดด้วยครับ
จ้ะ
เป็นไงนะครับอาจารย์
โอ้จ้ะจ้ะ
สุดยอดไหมครับ
จ้ะจ้ะดีจ้ะ
ก็ ในฐานะคุณแม่ผู้ใหญ่ครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ
ครับจะฝากอะไรกับทางหมู่บ้านประชาชนครับ
ค่ะ ก็ ฝาก พุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะมาร่วมกันทำบุญที่วัดโป่งไผ่ของเราได้ หมู่ 13 ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
ครับ คุณแม่ผู้ใหญ่ชื่ออะไรยังไม่บอกนามสกุลครับ
ชื่อผู้ใหญ่นิตยาภูลสวัสดิ์ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ค่ะตัวจริงค่ะ
ครับแล้วงานนี้นะครับเป็นงานที่จะถวายงานพระพุทธศาสนาชาติและก็พระมหากษัตริย์เพื่อหล่อหลอมให้มีกำลังนะครับ
ค่ะ อ่า
ส่งเสริมพร้อมกันในนามของประธานมูลที่พระสีวลีเนี่ยก็จะนำหลักบวร
ค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนมาส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมสวดสรพัญญะศาสนพิธีด้วยเพื่อเป็นการส่งเสริมเยาวชนในพื้นที่ให้เกิดความรักความสามัคคี
ค่ะ ในศาสนาเรา
ถูกต้องครับผมแล้วก็รวมถึงทุกศาสนาด้วยแหละครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับแล้วก็ยังมีถึงเรื่องของการสวดมนต์และก็
จ้ะ
นาฏยศิลป์ด้วย
ค่ะ
นะครับในฐานะตอนนี้นะครับเราอยู่นะครับพยานหลักฐานด้วยนะครับ
นี่ มีแอดมิน
พี่โจ้นะครับผู้สื่อข่าวประจำภูมิภาคจังหวัดนครนายกนะครับเป็นสักขีพยานอยากจะบอก
ครับ
เดือนไหนอาจารย์
อะไรกับ พี่ๆสื่อด้วยครับ
เดือน
ก็ช่วยกันครับช่วยประชาสัมพันธ์เพราะว่านี่เป็น
เดือนมีนาคม เดือนมีนาคมจ้ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตสร้างโบสถ์
เมื่อกี้ไม่ได้บอกเดือน
อ่า
ครับผม
บุญใหญ่
เป็นบุญใหญ่มาก
จะ
เดื
ครับ
ไม่รู้
ฝากด้วยครับ
นึกว่า
ครับผมครับ
อนมีนาคม
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับก็คือสรุปให้นะครับคือว่าเรามีงานตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16มีนาคม2567ครับวันงานพิธีก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับ มาร่วมงานพิธีเยอะเลยนะครับ
จ้ะ
ให้พระอาจารย์ได้ฝากอะไรถึง
ค่ะ
ญาติโยมและก็ศิษยานุศิษย์ครับได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ถือโอกาสให้พรเลยครับผมครับ
จ้ะ ก็ขอเชิญ คุณโยมทุกท่านนะที่ได้ดู
ครับ
ข่าวช่องนี้นะ
ครับ
ขอเชิญมาร่วมบุญกัน
ครับ
วัดโป่งไผ่ยังไม่มีโบสถ์เลยจ้ะ
สาธุ
จ้ะยังไม่ได้เป็นวัดกับเขาเลย จ้ะยังไม่ค่อยมีอะไรเลยจ้ะคุณโยม
ครับ
จ้ะขอเชิญร่วมบุญกันนะคุณโยมนะ
ครับผมสาธุครับ
จ้ะแล้วขอให้คุณโยมทุกท่าน จงประสบโชคดีตลอด ปีใหม่ปีหน้าที่จะมาถึงนี้นะคุณโยมนะ
ครับสาธุครับพระอาจารย์มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับจะได้เผื่อโยมที่เขาเห็นข่าวสารศรัทธา
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
จะได้โทรหาหลวงพ่อได้โดยตรงแล้ว
อ่า
จ้ะมี
ก็ได้มีโอกาสได้มาทำบุญณสถานที่ต่างๆครับ
จ้ะ จ้ะมีจ้ะเบอร์โทรก็064 808 1282นะคุณโยมนะ
ครับ
จ้ะจ้ะวัดโป่งไผ่
พระอาจารย์
พระอาจารย์ชื่อพระมหาพยัพ
ครับ
พุทธพโลจ้ะ
สาธุครับครับ
เป็นผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะคุณโยมนะ
ครับผมครับแล้วก็ยังไงครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเป็นกระบอกเสียงปูพรมในทุกพื้นที่ในช่วงกิจกรรมนะครับที่จังหวัดนครนายกที่เราได้จัดงานพิธี
จ้ะ
รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมสามารถดูได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพจแล้วก็เบอร์บัญชีของทางวัดร่วมไปก่อนนะครับอันนี้จะได้ที่จะได้ร่วมบริจาคในการที่จะสมทบทุนกิจกรรมบุญต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านครับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
สวัสดีครับกราบนมัสการครับ
จ้ะจ้ะสาธุจ้ะ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไร ขอเชิญร่วมบุญพัฒนาองค์กร มูลนิธิพระสีวลีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างสังคมให้น่าอยู่ ขจัดทุกข์บำรุงสุขดวงตาเห็นธรรม ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ทะเบียนเลขที่ 1/2564 เป็นผู้ได้รับอนุญาตจัดให้มีการเลี่ยรายตามใบอนุญาตเลขที่ 17/2565 ตามประกาศราชกิจจานุเบกษากระทรวงมหาดไทย อาศัยอำนาจตามความในมาตราที่ 8 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมการเลี่ยรายพุทธศักราช 2487 ทำการเรี่ยรายโดยวิธีประชาสัมพันธ์ทางวาจา สื่อสั่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์วิทยุ สื่อสังคมออนไลน์ ตั้งกล่องรับบริจาค และจัดกิจกรรมต่างๆ โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่เลขที่บัญชี ธนาคารกสิกรไทย 020-893-2624 ชื่อบัญชี มูลนิธิพระสีวลี ศิลปินดาราสายบุญ เพื่อสนับสนุน ส่งเสริม เผยแพร่รายการหาธรรม ติดต่อสอบถาม 082-636-1965 ราย ID @พระสีวลี789